สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาเจอกับสตาร์อีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยเนาะตอนนี้นะคะก็จะมาพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพอีกเช่นเคยนะคะแต่อย่างสตาร์เราจะทานได้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะมี Product สองตัวนี้นะคะที่สตาร์อยากจะเอามานำเสนอสำหรับใครที่แบบว่าอยากลองลองทานอาหารวีแกนแต่ยังติดรสชาติไทยอยู่ยังอยากจะทานปลาร้าอยู่อะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอา Product สองตัวนี้นะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการทำอาหารหรือว่าแนวความคิดหรือว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนวิถีชีวิตในการเปลี่ยนอาหารที่เราจะทานนั่นเองนะคะเดี๋ยวสตาร์จะเอาสองตัวนี้มาบอกนะคะสตาร์เป็นคนไทยซึ่งชอบอาหารอีสานมากๆเลยนะคะแล้วก็ชอบทานปลาร้าอะไรพวกนี้เนาะเราก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นปลาร้าเจนะคะหลายๆคนนะคะก็บอกเออมีปลาร้าขายด้วยเหรออันนี้เป็นปลาร้าสูตรเจนะคะชื่อว่าปลาร้าเตร ปลาร้าเจตราคุณยายนั่นเองนะคะสตาร์ก็ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะอันนี้ก็จะเป็นมีเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีวันผลิตวันหมดอายุนะคะแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ต่างๆนะคะแล้วที่สำคัญนะคะมี label นะคะเขียนว่าวีแกนนั่นเองนะคะก็คือทำจากถั่วเหลืองนั่นแหละนะคะแล้วก็มีน้ำตาลมีเกลือเสริมไอโอดีนนะคะแล้วก็แบบถั่วเหลืองหมักนะคะแต่ว่ากลิ่นนี่คือปลาร้าเลยนะคะซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราจะไปทานเจหรือว่าถ้าเราจะไปทานแบบวีแกนแล้วเราขาดปลาร้าเราจะอยู่ได้ไหมอันนี้คือตัวเลือกตัวทดแทนนะได้เป็นอย่างดีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นคนที่ติดน้ำปลามากๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเราแบบจริงๆอ่ะน้ำปลามันจะมีขายที่เนี่ยมีน้ำปลาแบบไทยเทสของแบรนด์ไทยเทสอะไรอย่างเงี้ยก็มีเคยลองมามาหมดแล้ว และทีเนี้ยแบรนด์ไทยเทสเนี่ยมันจะมีความเป็นสาหร่ายซึ่งบางทีเราก็รู้สึกไม่ค่อยอินกับสาหร่ายสักเท่าไหร่นะคะมันก็จะรู้สึกมีความทะเลมีความสาหร่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งสตาร์เพิ่งค้นพบแล้วมันอร่อยมากๆเลยนะคะเป็นน้ำปลาที่รู้สึกว่าทดแทนกันได้เป็นอย่างดีนะคะน้ำปลาตราปลาหมึกแต่เป็นเวอร์ชั่นของเจหรือว่าเวอร์ชั่นเป็น vegan version นะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าหน้าตาลักษณะเขาเป็นแบบไหนซึ่งสตาร์ต้องซื้อมาตุนไว้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบว่าอยากแบบเวลาเราจะทำข้าวผัดหรือว่าเราจะทานข้าวอะไรเงี้ยเราจะต้องมีพริกน้ำปลาติดโต๊ะอย่างเงี้ยใช่ไหมสตาร์ก็ได้ตัวนี้มาเลย Vegan Fish Sauce นะคะก็จะเป็นน้ำปลานั่นเองนะคะเป็นน้ำปลาวีแกนซึ่งทำจาก เห็ดนะคะทำจากเห็ดหอมนั่นเอง แต่ว่ากลิ่นรสชาติเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่ารสชาติเหมือนน้ำปลาเลยนะคะ แล้วก็หอมนะคะ ในความรู้สึกสตาร์แบบพอเรากินไปแล้วอะมันรู้สึกหอมมากๆนะคะทำมาจากเห็ดหอม แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีกรดอะไรสักอย่าง แล้วก็มีคอมบูมีซอลนะคะ ก็คือเกลือนั่นเองนะคะ แล้วก็มีน้ำเป็นส่วนผสมนะคะ สีสันเขาก็จะเป็นสีแบบน้ำปลาเลย แล้วก็ขวดเขาน่ารักอะ ขวดก็ <laughs> ชอบมาก แล้วก็ต้องไปซื้อมาตุนไว้อะกลัวมันหมดนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นวีแกนเห็นไหมตรงโลโก้ของเขาอะตรงเนี้ยถ้าดูใกล้ๆอะตรงเนี้ยมันจะเขียนไว้เลย แล้วข้างบนก็จะเป็น vegan fish sauce นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตราปลาหมึก คุณผู้ชมอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวสตาร์จะโฟกัสกล้องไม่ค่อยดีด้วยนะคะ อันเนี้ยตราปลาหมึกนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า โอเค ไม่โฟกัสไม่เป็นไร <laughs> ลองไปหาซื้อดูได้เนาะ เดี๋ยวเราจะนำมาขาย <laughs> เพราะว่าเราทำช่องเราทำ channel แล้วเราก็จะเปิดร้านขายอาหารวีแกน ไม่ได้ขายอาหารขายวัตถุดิบแล้วกันเนาะ อ่า อันนี้เขาบอกว่า since หนึ่งเก้าสี่สี่ ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นั่นเองนะคะ คือเขาผลิตคิดดูขนาดน้ำปลาตราปลาหมึกนะคะ ยังผลิตสูตรแบบวีแกนมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณแบบสามารถทานได้แบบแนะนำอยากจะแนะนำอยากให้ทุกคนหันมาลองทานดูนะคะ อยากอยากให้ลองอยากให้ลองนะคะ มันดีต่อสุขภาพนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าติดใจมากนะคะ ได้น้ำปลาขวดนี้มารู้สึกโอ้แบบเหมือนถูกรางวัลเลย เพราะว่ารู้สึกว่าชอบมากจริงน้ำปลาที่เราทานอ่ะมันจะรสชาติมันจะเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ เราจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ แต่อันเนี้ยเป็นสูตรวีแกนที่รู้สึกว่าใช่มากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี Product ดีๆ อีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวอุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาบอกนะคะ คอยติดตามสตาร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีมี Product อะไร หรือว่ามีตัววัตถุดิบที่จะเอามาทำอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยมีอะไรนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะคะช่อง Love Vegan นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนตัวของ Star เองตอนนี้นะคะ ก็จะมี VeganLife in ยู เค นะคะ อันเนี้ยก็ <laughs> มาบอกกับคุณผู้ชมนะคะ เผื่อที่ใครอยากจะติดตามผลงานหรือว่าอยากที่จะรู้เรื่องราวการอัปเดตของ Star นะคะ ช่วงนี้ Star มาทำ YouTube แล้วก็ทำงานปกติของ Star ด้วย แล้วช่วงนี้มาทำ YouTube เยอะขึ้น แล้วก็มีให้คำปรึกษา แล้วก็รับทำเว็บไซต์นะคะสำหรับใครที่อยากตั้งอยากมีช็อปออนไลน์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ Star ก็มีผู้ช่วยนะคะที่จะทำตรงส่วนนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็กับน้ำปลาวีแกนนะคะ Star ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาบอกให้รู้ว่าน้ำปลาสูตรเนี้ยอร่อยมากค่ะ